สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการใช้งานโปรแกรม Point to line ค่ะ ของกล้อง Total Station Topcon รุ่น GTS-1002 ค่ะ ค่ะโปรแกรม Point to line นะคะ จะเป็นการสร้างค่าพิกัดขึ้นมาแบบสมมุติค่ะ โดยค่าพิกัดที่ได้นะคะ จะอ้างอิงมาจากจุดที่ 1 ของเส้น baseline ค่ะ ค่ะ โดยค่าพิกัดจุดที่ 1 ของเส้น baseline นะคะ จะเป็นค่า N0 E0 Z0 นะคะ ค่ะ ในส่วนของทิศทางนะคะของแกนนะคะ ค่า พิกัด E นะคะ จะเป็น แนวดิ่งค่ะ ส่วนพิกัด N จะเป็นแนวราบนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันค่ะ
ค่ะขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรม Point to line นะคะค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็จะกดเข้าที่ปุ่มหมายเลข 7 ค่ะ ปุ่มเมนู ค่ะ จากนั้นกด F4 ค่ะ เปลี่ยนหน้านะคะ เข้าที่โปรแกรมค่ะ F2 กด F4 อีกครั้งหนึ่งค่ะ เปลี่ยนหน้า ตัว Point to line นะคะ จะอยู่ในปุ่มคำสั่ง F2 ค่ะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะให้ใส่เป็นความสูงของตัวกล้องนะคะ เราก็จะใส่ที่ 1.5 ค่ะ โดยที่เราจะวัดจาก หัวหมุดนะคะ จนถึงแกนกล้องค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความสูงของตัวเป้านะคะ นี้เราจะใส่เป็น0นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะสร้างเส้น baseline นะคะ โดยที่เราจะยิงไปที่จุดที่ 1 ก่อนนะคะ เมื่อตรงแล้วนะคะ กด F1 ค่ะ meet ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความสูงตัวเป้าเหมือนเดิมค่ะ ใส่0ค่ะ จากนั้นเราก็จะเล็งไปจุดที่ 2 นะคะ ค่ะ เมื่อตรงกับจุดที่ 2 แล้วนะคะ กด F1 ค่ะ meet ค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวกล้องก็จะคำนวณความยาวของเส้น baseline นะคะ จากจุดที่ 1 ถึงจุดที่ 2 ค่ะ ก็จะอยู่ที่1เมตร22เซนนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูตรง F2 นะคะ S.co ตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นค่า NE ของจุดตั้งกล้องนะคะ โดยจะอ้างอิงมาจาก เส้น baseline นะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาทำการวัดนะคะ โดยกดเข้าที่ F1 ค่ะ NEZ ค่ะ เราจะทำการวัดจุดที่ 1 นะคะ ค่ะ เมื่อตรงกับจุดที่เราต้องการจะวัดเรียบร้อยนะคะ กด F1 ค่ะ meet ค่ะ ตัวกล้องก็จะแสดงเป็นค่าพิกัดออกมาให้นะคะ โดยอ้างอิงจากเส้น baseline ของจุดที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นค่า N ที่ 0.915 เมตรนะคะ ค่า E 0.306 เมตรค่ะ อันนี้ค่ามันก็จะเป็นบวกนะคะ แสดงว่าตัว จุดที่เราทำการวัดนะคะ จะอยู่ หน้าเส้น baseline ค่ะ นี้เดี๋ยวเราจะดูอีกจุดหนึ่งนะคะ นี้เราจะทำการวัดอีกจุดนะคะ ค่ะสังเกตนะคะค่า n จะยังเป็นบวกอยู่นะคะ ส่วนค่า e จะติดลบนะคะ ซึ่งมันก็จะอยู่หลังเส้น baseline ไปแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม Point to line ในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์ครบชุดนะคะ จะเป็นปริซึมฐาน 1 ชุดค่ะ ขาตั้งกล้องขอบทอง 1 ตัวค่ะ แล้วก็เป็นปริซึมพร้อมโพล1ชุดนะคะ แบตเตอรี่ 2 ก้อน แล้วก็ที่ชาร์จ 1 เครื่องนะคะ ค่ะสำหรับสินค้านะคะ รับประกัน 1 ปีค่ะ พร้อมฟรี calibrate ให้ 2 ครั้งใน 1 ปีค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ